สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าเทศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็หลังปีใหม่นะครับเนาะวันพุธแรกของปีนะครับเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังอยู่หลายๆคนก็ยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับรวมทั้งผมด้วยเนาะวันนี้ก็ใส่เสื้อยืดธรรมดานะครับเนาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับทำคอนเทนต์สำหรับวันพุธคือ Health and Beauty นะครับแล้วก็วันศุกร์คือ คิว แอนด์ เอ นะครับถามตอบด้านศัลยกรรมนะครับก็ทำจนกว่าจะหมดแรงนะครับถึงจุดจุดหนึ่งถ้าไม่ไหวแล้วก็คงจะหยุดทำนะครับเนาะหรือหมดแรงบันดาลใจและคงพอนะครับแต่วันนี้ยังมีแรงยังมีความรู้สึกว่าอยากจะเล่าเรื่องอะไรพวกเราได้ฟังกันก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าเบื่อก็ unfriend กด unlike อะไรก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับก็เบื้องต้นขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องของการผ่าตัดนะครับย้ายไขมันนะครับเพื่อแก้ภาวะตาโบนะครับภาษาอังกฤษคือ orbital fat transposition นะครับ SunkenEye Correction Surgery นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับเนาะประมาณนี้เนาะก็สาเหตุของตาโบนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับสอง สองอย่างเน้นๆเลยนะครับที่เป็นแบบถาวรคือ genetic นะครับคือพันธุกรรมอันและอันที่สองคืออายุที่มากขึ้นนะครับพวกนี้เป็นและเป็นถาวรเลยนะครับเนาะผมคือหนึ่งในสองนั้นนะครับให้ดูตาตอนหนุ่มๆเนี่ยตาไม่โบนะครับเนาะนี่พออายุมากขึ้นตามันก็จะโบตามวัยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับส่วนสาเหตุอันรองจากอื่นๆนะครับเป็นสาเหตุที่เจอได้ชั่วคราวนะครับแก้เหตุแล้วก็หายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตากแดดจัดๆการลดน้ำหนักอย่างมากนะครับหรือแม้กระทั่งการอดอดหลับอดนอนพวกนี้ก็ทำให้มีภาวะตาโบได้เช่นกันนะครับแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสในสองเรื่องนี้คือพันธุกรรมและอายุที่มากขึ้นและทำให้ตาโบนะครับว่าแก้ไขกันยังไงวิธีการผ่าตัดก็มีอยู่ สองสาม วิธีนะครับเนาะผมก็จะเล่าให้ฟังในแต่แต่ละอันก็มีเรื่องของการย้ายไขมันมาจากที่อื่นนะครับกับการใช้ไขมันในกระบอกตานั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าขยับที่มานะครับเนาะสองอันนี้ต่างกันยังไงมาดูในสไลด์อันถัดไปนะครับเนาะและส่วนตัวผมชอบเข้าเบอร์สองเพราะอะไรเรามาดูกันนะครับอันแรกคือข้อหนึ่งอันที่สองคือข้อสองนะครับข้อ orbital fat transfer นะครับ fat graft คือหมายถึงว่าเอามาจากที่อื่นนะครับไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะครับเช่นย้ายมาจากหน้าท้องย้ายมาจากกระพุ้งแก้มย้ายมาจากต้นขาเป็นต้นนะครับดูดออกมานะครับหรือตัดออกมาเสร็จแล้วมาปลูกถ่ายบริเวณเบ้าตานะครับเนาะ ส่วนนั้น ส่วน orbital fat ก็คือเอาไขมันในกระบอกตานั่นเอง แต่ว่าย้ายขยับตำแหน่งมานะครับ คำถามคือทำไมต้องเติมนะครับ คิดง่ายแบบนี้นะครับ กระบอกตาเหมือนถ้วยใบหนึ่งมีความจุประมาณ สามสิบซีซี สามสิบซีซี ก็จะมีทั้งลูกตา มีทั้งไขมัน มีทั้งกล้ามเนื้อกรอกตานะครับเนาะ ไอ้ที่มันหายไปเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของไขมัน แค่เนี้ยเมื่อ volume มันหายไป ไขมันมันหายไป เราก็เติมด้วยการ เอาไขมันเติมเข้ามานะครับ จะเป็นแบบ grafting ก็ได้ หรือจะเอาแบบ orbital fat ย้ายมาจากข้างๆแล้วมาเติมก็ได้ ส่วนตัวผมชอบข้อสองมากกว่า ผมไม่ค่อยชอบข้อแรก เพราะว่าเหตุผลนี้นะครับ เพราะว่า เราเติมเข้าไปร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น fat graft เนี่ยหายไปเกือบครึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่มันจะหายไปนะครับเนาะแต่ถ้าเป็น orbital fat transfer คือโยกมาจากตำแหน่งอื่นโดยเฉพาะด้านข้างเนี่ยหางตาเนี่ยโยกมาเนี่ยโอกาสที่มันจะติดรอดเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และที่สำคัญคือถ้าคนไข้มีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับ มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วย แล้วก็ไปทำการทำ fat graft เนี่ยเผลอๆเนี่ยตาปรือมันจะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ในขณะที่ การทำ orbital fat reposition เนี่ยมันต้องกรีดแผลเข้าไปผ่าตัดอยู่แล้วนะครับงั้นการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง มันสามารถทำไปได้ในขั้นตอนเดียวกัน ซึ่งเคสตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยก็เป็นเคสที่มีตาปรือร่วมด้วยพอดีเลยนะครับ งั้นเนี่ย choice ที่ผมเลือกก็จะเป็น orbital fat reposition ในกรณีที่ไม่มี fat เลยจริงๆนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีเหลือให้ทำนะเราผมอาจจะตลบเอาไขมัน บริเวณ เขาเรียกใต้คิ้วนะครับ พลิกลงมาถมก็ได้นะครับ เราเรียกว่า roof turnover flap อันนี้ก็ มีแต่ทำได้ไม่เยอะนะครับเนาะก็ ผมนิยมยังไงก็นิยมข้อสองมากกว่านะครับเนาะ มาดู case study กันเลยนะครับทำเตรียมเตรียมคลิปให้ดูด้วย ก็คนไข้มีทั้งตาปรือนะครับ แล้วก็มี เรื่องของเอ่อตาโบด้วยนะครับ ก็โยกไขมันจากด้านกลางไอ้ด้านหางตาเนี่ย มาเติมบริเวณกลางตานะครับเนาะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับ เนาะก็ขยับไขมันนะครับเนาะ เห็นนะครับเนาะไขมัน เดี๋ยวครับเนาะ เคลียร์ตัวแล้วนี่คือกล้ามเนื้อ levator นะครับ ผมก็จะโยกเอาอันเนี้ย ไปถมไว้ตรงกลางนะครับ ถม เอาไปวางไว้เฉยๆไม่ได้นะครับ ก็ต้องเย็บยึดติดกันไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันอยู่กับที่ นะครับ ก็เรียบร้อยดี สวยงามนะครับ before after ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะคนไข้ตาโบเห็นไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของตาปรือร่วมด้วย นะครับ พอแก้ปั๊บดีขึ้นเยอะเลย before เนาะคนไข้ทำตามาจากที่อื่นนะครับ ตัดไขมัน ไปด้วยนะครับเนาะ จากที่อื่นเนาะก็แก้ไขโดยการไขมันที่ยังพอเหลืออยู่บ้างย้ายมานะครับเนาะแล้วก็ แก้ไขกล้ามเนื้อตาที่ได้รับการบาดเจ็บที่ทำให้มีภาวะตาปรือ รู้ได้ว่าตาปรือนะครับ ดูวงกลมสีขาวนี่ในในตาดำเห็นไหมฮะ หลังผ่าตัดนี่เห็นได้เต็มขึ้น คนไข้ลืมตาได้ โตขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งมองบน เห็นไหมครับว่าลืมไม่ขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อตามันโดนทำลายไป นะครับจากการผ่าตัดคราวที่แล้วนะครับ ก็ซ่อมแซมให้เขาให้เรียบร้อย สวยงาม นะครับ ภายในเจ็ดวันเลยนะครับเนาะ จบนะครับ วันนี้ก็มาเร็วไปเร็วเนาะเพราะบางคนก็ยังหยุดปีใหม่กันอยู่นะครับ อาจจะยังแห้งๆกันอยู่ สรุปก็คือว่าถ้ามีกล้ามเนื้อตา เป็นตาโบนะครับเนาะก็อย่าลืมดูเพราะว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยว่ามีร่วมหรือเปล่า และการแก้ไขตาโบนะครับ ก็มีสองอย่างคือการเติมไขมันนะครับ จากที่อื่นมาเลยนะครับ หรือเอาไขมันในบอกกระบอกตาแต่ย้ายมา ส่วนตัวชอบแบบหลังมากกว่านะครับ ย้ายมานะครับ เพราะว่าโอกาสติดมันสูงมากนะครับ และในคนไข้ที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงหรือตาปรือร่วมด้วยเนี่ยสามารถทำผ่าตัดใน setting เดียวกันได้เลย นี่คือข้อดีมากๆนะครับที่ผมชอบทำนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปขออนุญาตฝากนะครับ ดี เค Collagen Peptide นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆนะครับ สองถึงสามช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ